ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ เข้ามาเมื่อกี้ ป้ายเขาบอก
อุทยาน พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมพันมือครับแต่ตอนนี้เป็นวัดทางเข้านี้จะเป็นทำจากหยกขาวที่ เป็นหยกจากพม่าส่วนเรื่องการถ่ายรูป ที่มีดวงแก้วนั้นขอเชิญคุณเอกอธิบายต่อ
จริงๆมันเกิดมาจากฝุ่นนะครับ ฝุ่นธูปครับแต่พอดีว่ามันก็เป็นความเชื่อแต่คนนะฮะไม่เหมือนกัน ซึ่งก็จะมีหลายๆคนก็บอกว่าเป็นเทวดาบ้างเป็นผู้รับบุญบ้างแสวงบุญบ้างแต่ว่าถ้าทำเทคนิคการถ่ายภาพก็
เข้าถึงแล้วนะเท้าจะไม่ร้อน
ครับจะเหยียบได้เป็นปีฮะ แต่เนี้ยใครมีเคาน์เตอร์เพนบ้าง ไม่ไหวแล้ว
เคาน์เตอร์เพน
เฮ้ยผิด ปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ร้อนฮะเพราะเราทำบุญแล้วเราจะเย็นขึ้น ตาทุกคนจะต้องตาโตตาเราจะเบิกโตทุกคน ดูอย่างก้องตาเบิกโตมาก แทบจะผิดแทบจะนอน รู้สึกไงฮะตอนนี้
รู้สึกดีค่ะ
ไม่มีบุญไหมอิ่มบุญองค์ใหญ่หยกนี่เป็นหยกนะครับไม่ใช่ปูนปั้นนะครับ
รู้แล้ว เขาบอกแล้วเป็นหยก
ไม่ได้หยกธรรมดานี่คือมีหยกนะฮะ นี่ดูขนาดรักดียัง
ไม่แล้ว
ตาโต
แล้ว
ใช่ อ้าวไอ้ก้องบอกหยก
เป็นหินจากพม่า ข้างบนน่ะคือก้อนเดียวมาแกะสลักแต่ข้างล่างนี่เป็นหินอ่อน
ลองเป็นไกด์หน่อยเป็นไกด์หน่อย
เป็นไกด์หน่อยเอง
หยกหยกตัวหยกหยกเลยหินหรือหินอ่อน
หินค่ะหินมาจากพม่าค่ะ
หอสระอีนอหนูหิน อ่อนค่ะ
แล้วตาจะโตทุกคนตาจะรู้สึกดี
จะบอกว่าอานิสงส์ของการได้ไหว้พระ ใหญ่ องค์ใหญ่ๆเนี่ยมันเกี่ยวกับความแบบมั่นคง อะไรเงี้ยมันทำได้ยาก
ใช่มาดูฐานเพื่อนพวกเรากันอุ้ย อุ้ยไม่ใช่หมายถึงว่า
นี้ละค่ะ
รากฐาน
ไปต่อที่พัน องค์เจ้าแม่กวนอิมพันมือเป็นอุทยานแห่งชาติค่าเข้า10 บาทครับยังไงเรียนเชิญ
เรียนเชิญใครครับคุณจะบอกเรียนเชิญใคร
ตากล้อง
ทายก
แล้วก็ทายก
นี่เราจะไปไหนต่อคะ
นี่เราจะไปเอาไปดักปลาครับเรามีมุ้งแล้ว เรามีแห
เราทำบุญ
เรามีไซแล้วเราจะทำไซกันดักปลา
เราทำบุญกระเบื้องกันดีกว่า
นี่อะไร
มันก็ได้อยู่ด้วยกันหมดเลย
เป็นไงฮะ
ร้อน
ขอดูขอดู
หายแล้วหาย
สุดยอดนะฮะ
อีกมาก
แต่บ่อยถ้าโดนดูดเยอะมันก็ไม่ดี
ใช่
ขอปลาดูด
ปลา
ตัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ บ้านที่เป็นหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมเท่ากับเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาไปด้วยนะคะ เขียนชื่อบนหลังคานี้ได้หมดทุกคน เอาเลยค่ะร่วมกันนะคะ
แผ่น
ตัวเองนะคะ
ไป
11 คน
เขียนได้หมดทุกคนนะคะ เอาเลยค่ะ
ผมเขียนชื่อ ให้พี่
เขียนได้หมดทุกคนนะคะ
ใครเขียนชื่อเปาได้ล่ะ
ไอ้เปาไอ้โซไปทำ
อภิสิทธิ์
อ่ะอภิสิทธิ์
โสเพณี
โซไปทำ
อ๋อ
นะคะเขียนได้หมดนะคะ
ไอ้เขียนนั่นถือให้มา
ได้
นี่ตากล้องของเรานะคะ จะไม่ค่อยได้ออกกล้องนะคะ
ใช่เราจะอยู่ตามห้องน้
ดูลายเซ็นเขานะคะลายเซ็น
อ่านไม่ค่อยจะออกเลย
ำภาษาสเปนเวียดนาม
เดี๋ยวถ้าอ่านไม่ออกบุญไม่ถึง
นี่ใช่อันนี้คือเป็นชื่อจริงนามสกุลแต่ว่าลายเซ็นเป็นอย่างนี้ฮะ
โอ้นี่
ครับธีรยุทธ์กัดนิน
ลายเซ็นนี่ภาษาพม่าหรือเปล่าคะ
เป็นภาษาไทยครับแต่ว่าดูจากลายเส้นที่วางนะครับ ตัวสอนแรกแยกจากตัวหลังบริวารแล้วมันจะไม่จะตัดจากบริวารครับส่วนนามสกุลนี่จะมีการแบ่งแยกเป็นสัดส่วน
ธีรยุทธ์
ด้านหลังจะเป็นเส้นชีวิต
ธีรยุทธ์กัดนิน
เส้นชีวิตนี่คือ
ชายาเสือสมิงยัง
ให้ตัวเส้นเนี่ยมันคือ รากยาเป็นความสงบเงียบ คือไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับโลกภายนอก ให้ชีวิตวันป่าของเรามีความสงบที่สุด นะครับนี่คือการเซ็นที่ถูกต้องนะครับ
โอเคค่ะ
ถ้าใครอยากจะเซ็นก็เซ็นได้ นี่สังเกตมือครับเมื่อกี้สังเกตเห็นไหมเห็นจุดนี้ไหม น้ำลายผมเอง เนี่ยน้ำลายผมเอง กระเด็นไป ทำไมแนวชอบเอาน้ำลายไปโดนแขนกันนะ
โอ้ย
ไอคน
อภิสิทธิ์
อภิสิทธิ์
โสเพณี
กับใครอีกอะ
ก็มี11 คน
รักเขียวแล้วไง พัทยา บุญญาภากล้วยอะไรของแนน
อ๋อ
เออ
แกคู่กันเหรอ
ไอ้ก้องเขียนน่ะผี ต้องมีแยก แล้วมึงคิดดูไอ้เปาอยู่หน้ามึงคิดดูดิมันจะข่มมึงแค่ไหน
เนี่ย เพราะคุณแบ่งเรื่องข่มเรื่องอะไรเงี้ยมันถึงโลกนี้ถึงเกิด
นี่ไง
เสื้อแดง
จริงเหรอ
ถ่ายรูปแล้ว
ร่วมกันหยิบกระเบื้องอธิษฐานเลยนะคะ
อ๋อต้องอธิษฐาน
เอาละก็
ลมเย็น
เลยนะคะ อธิษฐานนะคะว่าร่วมทำบุญกระเบื้องหลังคาศาลาปฏิบัติธรรมแล้วก็ต่างคนต่างอธิษฐานนะคะ เดี๋ยวไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมขับไปตามทางนี้นะคะพอเลยห้องน้ำจะมีป้ายเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวตรงเข้าไปจอดในประชาสัมพันธ์องค์ท่านจะอยู่วิหารด้านในสุด
ผมอธิษฐานตามเลยครับ
เอาวางนี่นะครับ อ๋อเขาไปเก็บเลย ลูกเอาไปทำไว้ครับผมครับผมครับ
อยู่ร่มเย็นเป็นสุข
ครับผมครับ
การงานเจริญรุ่งเรือง
ครับ
แล้วเมื่อกี้อธิษฐานด้วยหรือเปล่า
มังซีโซ
ซื้อเกเรากาย
มังซีโซ
ซื้อเกเรากายหลายที่
มังซี
มัง
มัง
ไหนออกมาเรามาวัดจีนแล้วก็จีนอ๋อพระเจ้าเปลี่ยนคุณไปนู่น นี่เราจะไปอุทยานนะฮะ
ไปอุทยานเจ้าแม่กวนอิมพันมือกันนะคะ
โอ้กองนี่มาดู ถูกแล้วถูกที่แล้ว พอแล้วฮะ
รหก
สำเร็จแล้วฮะใช่เหรอ รหกเหรอ
เอ๊ะเข้าห้องน้ำได้ไหม
เออตะกี้จัดลูกเบียร์มาแล้ว
จับฉลากเลยจับฉลาก
ไม่จับแล้ว
ใกล้ไปแล้วจะเอาซูมแค่ไหนเห็นเม็ดสิวเลยไหม
โอ้ชาติหน้าเราต้องเจอกันอีกแน่เลยเนี่ย ทำบุญกันเยอะแยะเลย
จัดหนัก
รักรู้แล้วใช่ไหมทำกระเบื้องอะนะเขียนชื่อแหละอ๋อ